จะเปิดประตูออกไปอ่ะพี่จะเปิดนะพี่แต่มันขยับร่างกายตัวเองไม่ได้เลยอ่ะพี่
อืม
มันเปิดไม่ได้อ่ะพี่ต้องนั่งอยู่ในรถอ่ะครับพี่
อืม
ก็คือตอนนั้นก็คือพ่อหมอรู้ทันทีเลยไอ้ที่มึงโดนมาเนี่ยมันเป็นผีพายนะเป็นผีพายที่เขาเลี้ยงไว้อะพี่แล้วก็พ่อหมอเอามีดหมอนั้นนะครับจี้ลงไปที่เป็นหลังนั้นเนี่ยตะโกนแบบร้องแบบทรมานมากพี่โกนลั่นเลยพี่แต่พ่อหมอว่ามึงจะออกไหมแล้วก็ เหมือนกับว่ามันมีอะไรที่ขาด้านซ้ายขยับอยู่อะพี่สุดท้ายอะครับพ่อหมอก็สวดคาถาบางอย่างอยู่สักพักหนึ่ง
เออ
แล้วก็ แกก็เอามือครับบีบจับไปที่ด้านเท้าซ้ายของนั้นนะครับจับแล้วก็ดึงออกมาเลยครับพี่เป็นเส้นผมครับพี่
อา ครับ
ก็คือแกมาคิดว่ามึงรู้ไหมว่าแต่ผีพรายมันเข้าสิงเนี่ยมันทำให้น้องชายของมึงอ่ะมันตายนะเว้ยน่าคนดุ้งเลยพี่จังหวะนั้นเพราะว่าผีพรายอ่ะมันชอบผู้ชายตอนที่นั่นอ่ะกำลังจะไปจากเขาอ่ะพี่แกบอกว่ามึงจำไว้นะชีวิตมึงอ่ะจะอยู่ไม่เป็นสุขถ้ากูไม่ได้ใครก็ไม่ได้
เออ